สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ติดตามข่าวการเงินกับช่องเงินกู้สินเชื่อกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับสินเชื่อและข่าวทางด้านการเงินค่ะ ล่าสุดธนาคารออมสินได้ออกมาตรการพักชำระหนี้ สาม เดือนทันที พร้อมให้กู้ฉุกเฉินไม่คิดดอกเบี้ย หนึ่ง ปี และ สาม เดือนแรกไม่ต้องผ่อน สำหรับช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ค่ะ โดยธนาคารออมสินได้จัดมาตรการเร่งด่วนช่วยภัยน้ำท่วมภาคใต้ พักชำระหนี้ทันที สาม เดือน เน้นช่วยเหลือพื้นที่ตามความหนักเบาของผลกระทบที่ได้รับ พร้อมทั้งให้กู้ฉุกเฉิน สินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติรายละ ห้าหมื่น บาท โดยปีแรกไม่คิดดอกเบี้ย และ สาม เดือนแรกไม่ต้องจ่ายคืนเงินกู้ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดเผยว่าเหตุฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องหลายวันในช่วงนี้ทำให้เกิดน้ำท่วมหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่และสร้างความเสียหายต่อลูกค้าและประชาชนเป็นวงกว้าง ธนาคารออมสินได้เร่งให้ความช่วยเหลือโดยนำถุงยังชีพและน้ำดื่มออกไปแจกจ่ายเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าเป็นการด่วนกว่า สามพันห้าร้อย จุด และหน่วยบริการอาหารฟรีทุกวัน ซึ่งเบื้องต้นจังหวัดที่ประสบภัยพิบัติคือจังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีลูกค้าเงินฝากและสินเชื่อธนาคารออมสินกว่า เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ราย และพื้นที่ใกล้เคียง โดยได้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน โดยทั้งนี้ธนาคารออมสินได้ออกมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกค้าสินเชื่อทุกประเภท โดยแบ่งเป็น สาม ระดับตามความหนักเบาของผลกระทบที่ได้รับ โดยเฉพาะระดับความรุนแรงสูง และทางการประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัย ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบที่พักอาศัย หรือสถานประกอบการเสียหาย ส่งผลให้รายได้ลดลง และหรือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ธนาคารออมสินผ่อนปรนให้พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย สาม เดือน สำหรับระดับความรุนแรงปานกลางที่มีน้ำท่วมขังเกินกว่า เจ็ด วัน และมีค่าใช้จ่ายปรับปรุงหรือซ่อมแซม ให้พักชำระเงินต้นและชำระแต่ดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาไม่เกิน สอง ปีและระดับความรุนแรงขั้นต้นที่ถูกภัยน้ำท่วมและมีน้ำท่วมขังเกินกว่า เจ็ด วัน ให้พักชำระเงินต้นไม่เกิน สอง ปี และชำระแต่ดอกเบี้ย โดยขยายเวลาชำระหนี้เท่ากับระยะเวลาพักชำระเงินต้น ในขณะเดียวกันธนาคารออมสินยังให้ประชาชนที่ประสบภัยกู้เงินฉุกเฉินสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วมหรือภัยพิบัติรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทโดยไม่คิดดอกเบี้ยในปีแรกซึ่งหลังจากนั้นจะคิดดอกเบี้ยเพียงร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า ต่อเดือนคิดอัตราดอกเบี้ยแบบ แฟลตเรท หรืออัตราดอกเบี้ยคงที่โดยชำระเงินเป็นรายเดือน สามถึงห้า ปีโดยปลอดชำระเงินงวดในช่วง สาม เดือนแรก และนอกจากนี้ยังให้สินเชื่อเคหะแก่ผู้ประสบภัยพิบัติเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าเดิมและประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบเพื่อซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่อาศัยส่วนที่เสียหายได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินแต่ไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยดอกเบี้ยปีแรก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีที่สองถึงปีที่สาม ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และปีที่สี่เป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสินเชื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจของธนาคาร วงเงินกู้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้เดิม แต่ไม่เกิน ห้า ล้านบาท ผ่อนนานสูงสุด ห้า ปี โดยปลอดชำระเงินต้น หนึ่ง ปี อัตราดอกเบี้ยปีแรก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองเป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ ซึ่งปัจจุบันนี้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารออมสิน เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และ เอ็ม แอล อาร์ อยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใครที่มีสินเชื่อกับธนาคารออมสิน ขณะนี้ธนาคารออมสินมีการเปิดปรับโครงสร้างหนี้ลูกหนี้รายย่อยโดยวิธีการรวมหนี้นะคะ ซึ่งโครงการนี้สามารถสมัครเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีหน้าเลย เรามาดูกันมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับสินเชื่อบ้านนะคะ จะต้องไม่เป็นหนี้ที่ค้างชำระเกินกว่า เก้าสิบ วันนะคะ และสำหรับสินเชื่อรายย่อยที่ไม่มีหลักประกัน อาทิบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด ทั้งที่เป็น เอ็น พี แอล และไม่เป็น เอ็น พี แอล นะคะ ตรงนี้เฉพาะสินเชื่อที่มีกับธนาคารออมสินเท่านั้น ตรงนี้ในการรวมหนี้เนี่ยสำหรับสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยจะไม่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ ส่วนสินเชื่อปรับโครงสร้างหนี้โดยใช้บ้านเป็นหลักประกัน ตรงนี้อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ไม่เกิน เอ็ม อาร์ อาร์ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ข้อดีหลังจากการปรับโครงสร้างหนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือไม่เสียประวัติข้อมูลเครดิตนะคะ และสองเป็นการลดภาระหนี้ทั้งดอกเบี้ยและค่างวดค่ะ และสามไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติม เช่นค่าธรรมเนียมและค่าปรับเป็นต้นนะคะ และสี่สามารถใช้วงเงินบัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่เหลือได้ ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดค่ะ ตรงนี้เพิ่มให้เลยนิดนึงว่าหากใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเลย สามารถโทรสอบถามรายละเอียดโดยตรงได้ที่ จี เอส บี Call Center ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ คราวนี้เรามาดูกันสำหรับตัวอย่างเดิม เช่นลูกค้าเนี่ยกู้สินเชื่อเคหะจากธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นวงเงิน สี่ ล้านบาท แล้วก็มีราคาประเมินหลักทรัพย์ สี่ ล้านบาท หากปัจจุบันนะคะ สมมุติว่าภาระหนี้สินเชื่อเคหะเนี่ยคงเหลือ สามล้านห้าแสนบาท แล้วก็มีภาระหนี้บัตรเครดิตของธนาคารออมสินค้างชำระอยู่ สองแสน บาท ตรงนี้นะคะ ส่วนต่างของมูลค่าหลักประกันก็คือราคาประเมินหลักทรัพย์กับภาระหนี้สินเชื่อเคหะเท่ากับ ห้าแสน บาทนะคะ เมื่อลูกค้ามีหนี้บัตรเครดิต ธนาคารออมสินค้างชำระอยู่ สองแสน ซึ่งไม่เกินส่วนต่างของมูลค่าหลักประกัน ห้าแสน บาท ตรงนี้จึงสามารถเข้าร่วมมาตรการ Debt Consolidation ได้นะคะ โดยจะมีสิทธิ์ได้รับการลดอัตราดอกเบี้ยของหนี้บัตรเครดิต เป็นไม่เกินอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ค่ะ ตรงนี้ซึ่งท่านไหนสนใจนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนปรับปรุงโครงสร้างหนี้สำหรับลูกหนี้รายย่อยนะคะ ด้วยวิธีการรวมหนี้ได้ โดยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารออมสินเลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ซึ่งที่หน้าลงทะเบียนนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้สำหรับลูกหนี้รายย่อยด้วยวิธีการรวมหนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะต้องระบุเอาไว้นะคะ ว่าเป็นเลขที่บัตรประชาชน ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มือถืออีเมล แล้วก็ผลกระทบที่ได้รับ หลังจากนั้นให้คลิกลงทะเบียนส่งไปได้เลยนะคะ ธนาคารก็จะดำเนินการพิจารณาตามขั้นตอนของธนาคารค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารทางการเงิน และข่าวสารที่น่าสนใจได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ